เอาแม่ฝันยัง
ยังเลย
ยังเลย
จ้ะ
โอ้ยนึกว่าฝันแล้ว
แบออกก็คือห้า
อ๋อ
ครับ ผมตีให้คือว่าเลขตัวนี้ผมชอบ
ครับ
ครับ ผม
แล้วก็เลยบังเอิญมันตรงกับเลขหลักกิโลด้วย
ครับผม
อืม
ผม
มั่นใจไหม
มั่นใจผมครับ
ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
คือว่าเพราะผมฝันได้ดีแบบเนียบเนียนครับ
อ่า
เออได้ยินแต่เพิ่นซา
นี่แหละได้ตรงนี้เลย
เพิ่นลือกันอยู่ ให้แม่นแม่นๆเด้อไปเข้าความฝันเด้อมื้อแรงเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยเจ้าใดก็ให้เด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อ
นั่น สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาที่หลักกิโลนะครับ มาที่หลักกิโลนะครับ ก็ เริ่มจะมีการ
พอนะ
ขายน้ำนะครับ ขายน้ำขายอะไรก็จะมีคุณลุงนะมารอขายน้ำนะครับ ก็ยังดีครับ ก็ตอนนี้ก็อ่ามีอาชีพให้กับชาวบ้านไปอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าที่หลักกิโลเนี้ยนะครับ มีเลขอะไรกันนะครับ แล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นจากที่นี่บ้างนะครับ ไปดูกันครับ โอ้นี่ก็จะมีแผงลอตเตอรี่เริ่มมาขายกันแล้วนะครับ
อันนี้ถูกมาแล้วสิบสองงวดครับ
เมื่อวาน เมื่อวานเอาดินมาลงนะครับ ยังไม่เห็นลุงลุงน่าจะไปตัดหญ้าอยู่นะครับ น่าจะไปตัดหญ้า เอาดินมาลงแล้วอืม อันนี้ก็พากันมาขอเนี่ยใช้จะขอได้เลขดี คนขายลอตเตอรี่ขอแล้วก็ซื้อเองนี่
คนขายลอตเตอรี่เขาก็มามือเลย
เพิ่งมามือนี่
Pnewssurin Thailand ใช่ไหม
มือแรก อ๋อเพิ่งมาวันแรกนะครับ เพิ่งมาวันแรก เดี๋ยวก็มาติดตามว่า
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับเด้อ
ลูกลูกค้าบอกให้มาก็เลยมา
ลูกค้าบอกให้มา ยังไม่ได้เลขใช่ไหมนี่
ยังค่ะ
ยังไม่ได้เลข
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้
ขับรถผ่านมาก็เห็นแต่คนเยอะก็เลยว่าคิดว่าเป็นอะไรอ๋อ
ครับ อืม
วันนี้พรุ่งนี้หวยก็ออกใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เลยเห็นว่าเออเป็นหลักกิโลก็เลยว่ามีอะไรก็เลยอยากจะมาสอบถามครับว่า
อืม อืม
เป็นอะไรนะครับนะฮะก็พอดีก็รู้นะครับว่าคนไทยเราก็ชอบสิ่งนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม ครับ
อ่าก็น่าจะมีดวงวิญญาณอยู่แถวนี้ที่บอกอ่าเลขดัง
อืม
ๆนะครับ
ชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้ว
ตรงนี้ก็จะใช่ชอบเสียงโชค ตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นพื้นที่ของอ่าอำเภอสนมเนาะ
ครับ
ครับนะฮะก็คืออยากจะรู้ว่ามันมีเลขอยู่ไหนบ้างก็คือตามหลักเสาเลยนะครับ
อืม
หลักกิโลเนี่ยแหละครับนะฮะ
<laughs> ครับ แล้วเฮียเคยได้โชคได้ลาภจากนี่มั้งไหมเนี่ย
อ่าผมเพิ่งขับรถผ่านมาวันนี้ก็ก็คือตั้งแต่ที่ผ่านมาก็ประมาณสามสี่ครั้งแต่ก็เพิ่งเห็นวันนี้ครับนะฮะก็ได้ลงมาดูนะครับ
อ๋อ
ก็เห็น
ครับ
คนที่เยอะแยะเลยนะครับนะฮะยืนดูกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่อยู่นะครับนะฮะก็หลายแผงนะครับนะฮะก็น่าจะมีโชคนะครับนะฮะก็ตามที่เสาหลักกิโลเลยนะครับ
อ่า
ท่านทุกท่านนะครับนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็รอดูตอนต่อไปวันพรุ่งนี้นะครับ
อ่า ลุ้นกันลุ้นกัน
อ่าครับก็มาลุ้นกัน
อ่า แล้วมีเลขในใจไหมเฮีย
เลขในใจของผมก็คือมีอยู่ที่ห้าเก้ากับห้าเก้าเก้าครับ
ห้าเก้ากับห้าเก้าเก้าโอ
ครับผมนะฮะอันนี้เลขอันนี้เลขส่วนตัวนะครับนะฮะก็คือดูตามหลักกิโลนะครับนะฮะสองเจ็ด
้ ห้าเก้ากับห้าเก้าเก้า เลขส่วนตัว อืม ครับ
นะฮะสองเจ็ดเก้าหนึ่งแปดนะครับ
อืม
นะฮะแต่ถ้าหลักของพญาครุฑก็คือสองศูนย์เจ็ดเก้าครับ
อืมสองศูนย์เจ็ดเก้า
นะฮะหลักของพญาครุฑนะครับ
ครับ
ฮะผมโอเคครับ ผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับลุงไหนดู
สี่สี่หนึ่งเจ็ด
ฮะ ฮะ
สี่หนึ่งเจ็ด
ซื้อสี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
ไหนอะใบลอตเตอรี่ เอาไปไว้แล้ว
ไปไว้บ้านแล้ว
มาจ่ายตังค์เขาเฉย
ไปจ่ายตังค์เฉย
แล้วให้ยืมดู
ๆ โอ
ให้ยืมดูอ่ะ
้ เอาสี่หนึ่งเจ็ด
อ่ะให้ยืมดู
ให้ยืมอีกแต่อุดให้ยืม
โอ้
แต่แต่อุดเอาหกหนึ่งเจ็ดด้วยแต่เขาได้สี่หนึ่งเจ็ด
นี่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 แหละนี่ นี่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 
ครับผมจับให้ครับ
อ๋อ
นี่แหละนี่
สี่หนึ่งเจ็ด
เออ
อืม
ได้
แกถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคงไม่ลืมผมมั้ง
เดี๋ยวแกไม่ลืมหรอก เมื่อกี้วิ่งไปเอาตังค์
อะไรนี่สิบสองล้านป่ะ
นะ
โอ้โหได้สองล้านเลยเนาะงวดนี้
อ่า สิบสองล้าน อ่ะ เมื่อวานเห็นเอาดินมามาถมตรงนี้ดิ
นี่เดี๋ยวลงตรงนี้
นะ
เออเอาจริงนะ
เอาดินมันลงตรงนี้
ลงลงลง
ลงกี่คัน
ลงสองพัน
ลงสองคัน
สองพัน
เท่าไหร่เขาเอาเท่าไหร่
หกร้อย
เขาเอาหกร้อย
เที่ยวละสามร้อย
เทือละสามร้อยเขาเอาหกร้อย
ครับ
แต่ยังเหลือปรับดินยังไม่เสร็จเนาะ
ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยววันนี้
ยังไม่ว่าง
วันนี้จะเอาเอาเงินมาให้ เอาเงินมาให้ลุงนะครับ เอาเงินมาให้ลุงเตรียมซื้อเหล็กตั้งศาลตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวจะเทปูนอยู่
วันนี้นะครับ ก็ให้ไปไปตีให้ช่างคนไหนก็ได้ ตีราคามา
อืม
เนาะอ่าใส่จะโดนใส่จะถูกหวยอะดูท่าทางซื้อดินซื้อดินมาให้สองซื้อหวยไปสองใบด้วย
ดูท่าทางสดใส
โอ้งวดนี้ผมซื้อหลายใบแล้ว
ซื้อหลายใบ มั่นใจขนาด
สองศูนย์ก็ซื้อสองศูนย์ก็ซื้อ
มั่นใจเลขอะไรด้วย
มันใจหนึ่งห้าเป็นหนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
มั่นใจหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดที่นี่อยู่ที่หลักกิโลเป็นประจำฝันเห็นยัง
ไม่ฝัน
ไม่ฝัน ยังไม่ฝันยังไม่เห็น
แต่คลับคล้ายคลับคล้ายนี่เจ็ดเก้าคลับคล้ายกับคล้ายกับตาอยู่
เจ็ดเก้าครับคล้าย
เจ็ดเก้าคลับคล้ายกับตาอยู่
อืม มันออกไปแล้วใช่ป่ะเจ็ดเก้า
ออกแล้วแต่กลัวซ้ำ
กลัวจะมาซ้ำเนาะ
ครับ
แล้วส่วนมาก
ไม่แน่
ปีนี้เลขซ้ำๆกันเยอะ เลขซ้ำบ่อย เลขซ้ำเยอะด้วยเนาะ
จานอุดล่ะจานอุด
จานอุดเขา
จะซ้ำไหมจะซ้ำไหม
ไม่ซ้ำครับ
ไม่ซ้ำ
จานอุดเขาไม่
ครับ
ต่อไป
ซ้ำหรอกเขาไปมักเลขอย่างอาจารย์อุดชอบเลขอะไรนะ
ผมชอบหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับผม
ตัวที่ชอบสุด
ครับ
ก็ให้ไปแล้วใครติดตามชมก็รู้
ใครติดตามเออ
เนาะนะครับ ก็มาพูดย้ำอีกทีหนึ่งแต่วันเนี้ยเราเดินทางมานะครับ เดินทางมาเพื่อที่จะอ่ามาเอาเงินมาให้ลุง
อืม
เพื่อที่จะได้เตรียมซื้อเหล็กที่จะทำศาลนะครับ แต่วันตั้งศาลเดี๋ยวจะบอกกันอีกทีหนึ่งว่าจะตั้งวันไหน แต่ขอให้ทำให้เสร็จก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้
อืม
เอาเงินพอดีเงินอยู่ในรถ
กำลังมาทางนู้น
อืม
ห้ามอยู่ฝั่งโน้น
อืม
อ้าวมาส่งแม่แล้วก็ทิ้งแม่อีก โอ้ย เอาแม่ฝันยัง
ยังเลย
ยังเลย
จ้ะ
โอ้ยนึกว่าฝันแล้ว แล้วแล้วเลขที่ชอบนี่เคลื่อนยัง
ไหวเพิ่นก่อนนี่
ฮะ
ไปหน้าเนาะอืมไปหน้ามา ยังมั้งยังไม่เคลื่อนหรอก
ยังไม่เคลื่อน
จ้ะ
โอ้คุณยาย คุณยายก็มาขอ
ให้ได้เด้อนี่มาขอน้ำได้นี่งวดนี้
อ่า
เออได้ยินแต่เพิ่นซา
นี่แหละเดี๋ยวนี่แหละ
เพิ่นลือกันอยู่ ให้แม่นแม่นๆเด้อไปเข้าความฝันเด้อมื้อแรงเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยตัวใดก็ให้เด้อรางวัลที่หนึ่งกูเด้อเลขท้ายสามโต้
นั่น มาเจอคุณลุงชื่ออะไรคุณลุง
ชื่อหมันครับ
คุณลุงหมัน
ครับผม
คุณลุงหมันนี่ อยู่บ้านแถวไหนเนี่ย
นนเพชรครับ
นนเทค
สีขอครับ
สีขอ
ครับ
โอ้มาไกลยังเลยวันนี้
ครับ
เป็นไงถึงได้มาที่นี่
เพราะตอนแรกผมเพิ่งรู้ครับ
อ่า
มาใหม่ๆพอดีผมมาจุดธูปให้
อ่า
เก้าดอก
อ่า
พอคืนนั้นผมไปฝันว่า
อ่า
มือผมเป็นแผล
ครับ
ทีนี้พอผมกำปุ๊บ
อ่า
หนองออก
ครับ
ทีนี้พอผมแบออก
อ่า
น้ำก็หาย
อ่า
ทีนี้พอผมกำอีกน้ำพุ่งออกเลยครับ
อ่า น้ำพุ่งออกเลย
ครับที่สอง
อ่า
รอบสอง
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยตีตีเลขตัวนี้
อ่า
หนองก็คือสอง
น้องสอง
ครับสองศูนย์ห้า
อ๋อ ก็เลยได้สองศูนย์ห้า
ครับผม
น้อง น้องออก
ครับ
น้องก็คือสอง
ครับ
ไอ้น้ำออกก็คือศูนย์
ครับกำก็คือศูนย์
กำก็คือศูนย์ห้านิ้ว
แบออกก็คือห้า
อ๋อ
ครับ ผมตีให้คือว่าเลขตัวนี้ผมชอบ
ครับ
ครับ ผม
แล้วก็เลยบังเอิญมันตรงกับเลขหลักกิโลด้วย
ครับผม
อืม แล้วมีตัวไหนบ้างเนี่ย
ไอตัวสามสามศูนย์ห้าคือตัวรองครับ
สามศูนย์ห้าคือตัวรอง
ตัวรองครับ
อ๋อ รองเอาไว้
รองเอาไว้ครับ
อ่า
แต่ชอบหมดนะครับนี่สองศูนย์ศูนย์ห้าสองเจ็ด
สองเจ็ด
คือ
ล่างสองศูนย์สองห้าสองเจ็ด
เลข ครับ ครับ
อืม ซื้อแค่นี้
นี่ ครับ เลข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 ล่างเนี่ยผมผมให้สองศูนย์
อืม
ศูนย์ห้า
อ่า
สองเจ็ดครับ
อ๋อ เลขล่างให้สองศูนย์
ครับ
ศูนย์ห้าแล้วก็สองเจ็ด
ครับผม
มั่นใจไหม
มั่นใจผมครับ
ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
คือว่าเพราะผมฝันได้ดีแบบเนียบเนียนครับ
ดีแบบเนียบเนียนเลย
ครับ
โอ้โห นะครับ ก็คาดว่างวดนี้จัดหนักไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
อ่าไม่เป็นไร
ช่วงนี้ตังค์ก็ไม่มี
ตามกำลังตามกำลัง
ตามกำลังครับผมครับผม
ตามกำลัง มาบ่อยไหมที่นี่
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมามากี่วันนะ
สามรอบนี้ครับ
มารอบที่สามแล้วที่นี่
ครับผมครับผม
แล้วเป็นยังไงบรรยากาศมาที่นี่คนคลึกครื้นมากไหม
เออก็ คลึกครื้นดีสนุกดีครับ
อ่าคนมาก็
สบายดีครับครับ
เจอมากมาหลายตาว่างั้นเถอะ
ครับผมบรรยากาศดีครับ
หลายคน บรรยากาศดีแต่ติดที่ร้อนนิดนึง
ครับผม ครับครับครับผม
<laughs> ถ้ามีร่มเยอะกว่านี้ก็คงจะสบายเนาะ
ครับครับครับ
อันนี้มันมันติดที่ร้อนนะครับ
ครับ
อ่าขอบคุณคุณลุงชื่ออะไรนะเมื่อกี้
ชื่อหมันครับ
คุณลุงหมันที่มาเล่าถึงความฝันนะครับเล่าถึงเลขความฝันของตัวเองว่าตัวเองฝัน
ครับ ครับครับผม ครับผม ครับ
ฝันว่ามือเป็นแผล
ครับ
นะครับ แล้วก็กะบีบหนองออกจากมือนะครับกำบีบหนองออกจากมือ
หนองครับ ครับผม ครับ ครับผม
ก็ตีเป็นเลขที่ 205นะครับ 205 ก็แล้วก็มาเน้น
ครับผม
2 ตัว 20 05 27 นะครับก็
ครับ ครับผม
แล้วก็มีตัวกัน 1 ตัวก็คือ 305นะครับก็ใครที่ชื่นชอบเลขของลุงหมันนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ลองเอาไปเล่น ลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับวันนี้นะครับก็
ครับ ครับ ครับผม
เลขตัวนี้ดันมาตรงกับเลขหลักกิโลด้วยนะครับก็ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภแล้วกันนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณคุณลุงหมันที่แบ่งปันมากๆครับ
สวัสดีคร
ขอบัคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บ ครับผม ครับ
ก็ตอนนี้บรรยากาศช่วงหลักกิโลนะครับ ช่วงวันสุดท้ายก็เริ่มจะคลึกครื้นนะครับ หลายๆ คนผ่านไปผ่านมาหลาย ๆ คนก็จอดนะครับบางคนก็มาขอเลขขอโชคขอลาภบางคนก็มาถามชาวบ้านที่นี่ว่าได้ตัวไหนเด็ดได้ตัวไหนดีนะครับ เหมือนคุณป้าเนี่ยมันจดจ้องแต่เอ็ดนานแล้ว หวังว่างวดนี้จะได้แน่ๆฮะได้ไหมดูแล้ว หวังไหมหวังหวังว่าจะถูกไหมงวดนี้
ไม่รู้เหมือนกันค่ะอ่าค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วซื้อเลขอะไรอ่ะ
ซื้อแยะนี่เนี่ย
ฮะ
เท่าไหร่หนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็อะไร
อ๋อซื้อไปเยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ
ซื้อไปทุกตัวเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ซื้อเลขที่อยู่ที่หลักกิโลนี้ทุกตัวเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทั้งหมดยี่สิบแปดตัวนี้ซื้อไปทั้งหมดใช่ไหม
อืมอืม ตัวละยี่สิบบาทพอเยอะค่ะ
ตัวละยี่สิบบาทพอยี่สิบแปดตัวนะครับที่นี่นะครับก็หลาย ๆ คนก็ถ้าไล่นะกลับไปกลับมาหลายคนก็อาจจะรู้ ผมเคยไล่ให้ดูแล้วนะครับ มีทั้งหมด 28 ตัวในหลักกิโลนี้ ถ้าคิดจะเลือกเอาทั้งหมดก็ลองเลือกดูนะครับ 28 ตัวบวกไปบวกมาก็ 50กว่าตัวนะ <laughs> นะครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับ นี่ก็หลายคนนะครับที่ผ่านไปผ่านมาก็พากันจอด พากันมากราบไหว้นะครับที่นี่มาขอโชคขอลาภของที่นี่ ตอนนี้เราก็ได้ถมที่นะครับถมที่อ่าจำนวน 2 คันรถนะครับ ก็ถมที่เตรียมที่จะตั้งศาลให้กับที่หลักกิโลนี้นะครับ ก็หวังว่าอ่างวดนี้จะได้ปังๆจะว่าจะได้ถูกกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อ่า มีส่วนร่วมปัจจัยเล็ก ๆ น้อยๆนะครับคนละร้อยสองร้อยนะครับ เพื่อที่จะมาตั้งศาลให้กับหลักกิโลดวงวิญญาณดวงนี้นะครับ เราก็หวังว่างวดนี้จะเข้าอีกรอบนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาติดตามชมว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ติดตามกันนะครับนั่งอยู่นี้
เออสภาพ
ทางนู้นเจะภาพเจะภาพจะ
เจ้าเจ้าของที่สถานที่เออ
จะเจ้าของสถานที่จะเป็นเจ้าภาพสร้างศาลา
อ่า
บอก
ผมผมก็กว้างเลย
ชอบด้วยนะ
อันนี้ก็
เธอ
คุณป้า คุณป้าก็มา วันนั้นบอกเลขอะไรเจ็ดเก้าใช่ไหม
จ้า
บอกว่าชอบเจ็ดเก้าคุณป้าบอกชอบเจ็ดเก้าเจ้าของที่นาก็หลายคนก็แล้วแต่เนาะชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น ตอนนี้นะครับ ทางนี้ก็ชอบหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดใช่ไหม
หนึ่งห้าหนึ่ง
คุณลุงหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ
ห้าหนึ่งเจ็ด
นี่
สี่หนึ่ง
ดินนี่เมื่อวานเคลียร์คนเดียวบ่มีใครช่วยไหม
เพียงคนเดียว
ไม่มีใครช่วยบ่
ไม่มี
โอ้ยขยันนะ
เขาก็ยืนดูเนาะ
เขาก็ยืนดูเราทำ
ทำคนเดียว
โอ้เนาะน่าจะช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะถ้าช่วยกันแป๊บเดียวเองคนเยอะ
อาจารย์พระก็ยืนดูคนขายพระนะอาจารย์คนขายพระนะ
อาจารย์คนใครพระ
ยืนดู ให้ลูกน้องก็ช่วยทำลูกน้องก็ไม่ช่วย
ไม่ยื โอ้เนาะเสียดายนะครับ เนี่ย ผมมาก็ไม่เอาจอบมา ผมจะขุดให้ช่วยขุด ถ้าเอาจอบมานี่ช่วยขุดแล้ว ไม่เห็นมีจอบเอา
ยังอยู่ไม่เยอะเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เออเอาก็ไม่ไม่รู้จะช่วยยังไงนะวันนี้ เดี๋ยวจะช่วย
เอา
อันนี้ร้อยให้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะเพราะไม่รู้จะให้อะไรแล้ว ให้เงินไปซื้อลอตเตอรี่สองร้อยให้ถูกนะ
อ้าว
ซื้อให้ถูก
ผมซื้อแล้วนี่ อันนี้เอาไว้
เอาก็ซื้อแล้ว อันนี้ต้องซื้อเพิ่ม
ไม่มี ดูแล้วไม่มี
เออ นะครับ
หมด
หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตอนตั้งศาลแล้วกัน อีกทีหนึ่งเนาะป้าเนาะเจ้าของนาก็มาลุ้นว่าจะสวยบ่ยังไง ก็สวยอยู่เนาะก็ตามนั่นแหละ คุณป้าก็คุณป้าซื้อไปกี่ใบอ่ะ
นี่นี่
ยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะ
อืมป้ายังไม่ได้ซื้อ อันนี้
นี่ซื้อเมื่อกี้อีกนี่
อันนี้ซื้ออีกเมื่อกี้อีก โอ้โห แต่ไม่มีไม่มีในในนี้นะเลขนี้ <laughs> ไม่มีในหลักกิโลนะ
ไม่มี
อ่ะนนป้าเขาอยากเห็นเลขลอตเตอรี่แล้ว
ลูก
อืม
อะไรนะพี่อุ๊ด
อืม
เปลี่ยนจากอะไรนะ
เอา อันนี้ของใครเนี่ยของอาจารย์บ่
ครับของผมครับ
แปดแปดนี่นะ
อ่า
โอ
ผมซื้อเยอะ ผมเหมาหมด้แล้ว
ไม่ เหมาหมดแล้ว
เหมาหมดแล้วตาอุดเหมาหมดแล้ว
มีหน้าไม่มี จะมา
ผมซื้อไปสองร้อยใบแล้ววันนี้
เหรอ
อ่ะตาอุดตาอุดตาอุดบอกนี่ผมเหมาไปหมดแล้วตอนนี้เออ
เหมาหมดแล้วแปดแปดเหรอ
เออ
นะครับ
โอ้ผมมาหาซื้อแปดแปดไม่มี
แต่หาแปดแปดไม่มีนะครับ
หมดทั้งสีขอทั้ง
รัตนะก็ไม่มีเมื่อกี้
เออ ก็มาลุ้น้กันว่าเลขของพี่อุ๊ดให้นะครับ
โอ
ก็
ตลาด
จะเป็นยังไงนะครับ ก็ชื่นชอบตัวเดียวกันนะครับ หลาย ๆ ตัวนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ
เออ
วันนี้นะครับกับพี่อุ๊ดนะครับ ถ้ามองในเด็ดก็จะมีห้าตัวข้างหน้าเลยนะ
ครับ
ห้าตัวข้างหน้านี้จะเป็นเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นตัวรองนะครับตัวรองลงมานะครับอ่ะนะครับ
ครับ
ก็ลองติดตามนะครับ ผลงานของพี่อุ๊ดต่อไปนะครับว่า
ครับ
งวดที่สิบสามเราจะเป็นยังไงเนาะจะเข้าอีกไหมกับหลักกิโลนะครับ
ครับ ครับ
เบิ้ลเบิ้ลไหมงวดนี้งวดนี้เลขจะมาเบิ้ลไหม
สิบสามงวดนะครับ
อาจจะอาจจะ
อาจจะ
อาจจะ
อืมครับ
มาเบิ้ลเหรอ
อาจจะ
อาจจะมา
เบิ้ล
อืม
ถ้าถ้าไม่เบิ้ลแปดแปดแล้วจะเบิ้ลอะไร สมมุติว่าถ้าไม่มาแปดแปด
ถ้าไม่มาแปลกๆกันหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดมาเลย
เหรอ
ครับบนล่างเลย
อ่า อ่า
อันนี้เขาเขาเรียกเลขเบิ้ลเหมือนกันเหรอ
ไม่ไม่เบิ้ลครับ
อ๋
เออ แต่ชอบ
ชอบตัวชอบเขาไม่
ชอบอ๋อตัวชอบ
เธอชอบ
ชอบเบิ้ล
อืม
พี่ก็ชอบเบิ้ลคนเดียวก็พอแล้วต้องให้คนอื่นก็ชอบด้วยหรอก
ตัวชอบ ชอบเบิ้ล
เอ้
อันนี้นี่ก็ชอบเบิ้ล
ย อันนี้ก็เดินทางมาไกลนะ
อืม
เออ
ก็มาจากอะไรนะ ไอไอ
คอโค
เมฆ
ทุงกุลา
อะทุ่งกุลาเดินทางมาจากทุ่งกุลา
ทุงกุลา
เดินทางมาจากทุ่งกุลามาเพื่อจะมาเอาหวยที่นี่
เพื่อจะมาเอาหวยกับเนี่ยอาจารย์อุเนี่ย
อ๋อกับพี่ กับอาจารย์อุ
ถ่ายมาเด้อ
ครับ
เออ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาไปบอก
อ่ะนะครับ ก็ขอบคุณเด้อธนาคารไม่มีจำนำผมได้นั้นครับอ่ะโอเคครับ
เออ
ขอบคุณมากพี่
มังกรฟ้า หมดปัญหาลอตเตอรี่หาย ซื้อฝากร้านปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์มังกรฟ้าลอตเตอรี่ออนไลน์ ซื้อง่ายขายสะดวกทุกที่ทุกเวลา มังกรฟ้า คลิกเลย